ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ โดยมีกับผมครับ หนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร มาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อครับ แต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับ มาฝากต้อนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เฮาอยู่กันหม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับพี่น้องครับ นี่ พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับ สำหรับสายพันธุ์ข้าวนะครับ ที่เฮาทำการเพาะปลูก หรือว่าที่เฮาทำการใส่นะครับ ในพื้นที่หม่องนี้เนาะ ซึ่งช่วงนี้อายุของข้าวได้จักมื้อนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาใดนะครับ ของต้นข้าวเนาะ เอาครับ รายละเอียดต่างๆ เป็นจั่งใด เฮามาเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับ พี่น้องป้องปายครับ บาดที่นี่เฮาสิมาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้านะครับ ของการเจริญเติบโตนะครับ ของต้นข้าวที่เฮาทำการเพาะปลูกครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิเว้ารายละเอียดต่างๆ นะครับ ขออนุญาตข้ามขัวก่อนครับพี่น้องครับ นี่สะพานไม้นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นี่เนาะ นี่คือฮ่องเหมียงครับพี่น้องครับ นี่ น้ำกำลังไหลเวินๆ เลยทีเดียวนะครับ เพื่อสิตอนนี้กำลังลงสู่ไฮ่นาเนาะ เอาจั่งใดก็ฝากพี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับ เบื้องต้นเนาะ หมายเลขโทรศัพท์ก่อนครับ 0899428684 ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับ ฝากในการกดไลค์ ฝากในการกดแชร์ ฝากในการกดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง หรือว่ากดหมากกระแลงให้แหน่เด้อครับ สำหรับช่องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เป็นช่องสำหรับสู่ผู้สู่คนเนาะ ซึ่งผมก็ได้ทำการถ่ายคลิป แล้วก็อัปโหลดคลิปวิดีโอต่างๆ นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับ ซุมื้อเลยทีเดียวนะครับ ในรูปแบบของการเกษตรที่มีความหลากหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ การประมงนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตของเกษตรกรนะครับ ทั่วไทย บ่ว่าสิอยู่ภาคใดก็แล้วแต่ เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ก็สิทยอยไปเยี่ยมยามถามข่าวพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ สู่ผู้สู่คนเนาะ อยู่ทุกพื้นที่ก็แล้วกันนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ระยะหลังๆ มานี่ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องของการเฮ็ดนาครับ ตั้งแต่นาปีเป็นต้นมา ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลของการเฮ็ดนาปังเนาะ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ หนุ่มขวัญชัยนะครับ ก็ได้อัปเดต ได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ เห็นถึงความคืบหน้าของการเฮ็ดนาปังนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในพื้นที่หม่องนี้ครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับ รวมเป็นถึงพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ ได้ไปเยี่ยมยามกันนะครับเนาะ เอาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะ ครับ ก็ได้มีพี่น้องป้องปายนะครับ ได้สอบถามกันมานะครับ ว่าในพื้นที่หม่องนี้นะครับเนาะ ตอนนี้มีรายละเอียดนะครับ หรือว่ามีความคืบหน้าเป็นจั่งใด มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันแน่นะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ ก็เลยได้มามีโอกาสนะครับ ได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับว่า สำหรับตอนนี้นะครับ อายุของข้าวนะครับ ได้ 70 มื้อแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับสายพันธุ์ข้าวนะครับ ไก่ทองคำ 89 นะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ข้าวนะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดเลยขณะนี้นะครับ โดยไก่ทองคำ 89 ครับ เป็นพันธุ์ข้าวเจ้านาปังครับ ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เอาจุดเด่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของลำต้นแข็งแรงนะครับ แตกกอได้ดี ทนหนาวได้ดี ทนแล้งได้ดีนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องครับ เป็นสายพันธุ์ข้าวนะครับ ที่มีผลผลิตดีที่สุดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ โดยปีที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ 1 ไร่ได้ผลผลิตถึง 1.6 ตันครับ 1,600 กิโลนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องการันตีนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้มีความมั่นใจ จนเป็นที่ไปที่มาว่าในพื้นที่อยู่หม่องนี้ครับ บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ใส่ข้าวสายพันธุ์นี่นะครับ 90% ของพื้นที่ครับพี่น้องครับนี่ หนุ่มขวัญชัยเว้าจาให้ฟังแน่นะครับว่าสำหรับอายุของข้าวนะครับ ที่ถ่ายมาให้เบิ่งนั่น อายุของข้าวได้เท่าใดนะครับ ก็เลยเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้อายุของข้าวได้ 70 มื้อแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ 70 วัน 70 มื้อนะครับ ใกล้สิถอกแล้วนะ ซึ่งอายุการเก็บเกี่ยวของข้าวสายพันธุ์นี่ครับ ไก่ทองคำ 89 นะครับ คำว่า 89 นี่คืออายุการเก็บเกี่ยวครับ 89 มื้อเนาะ หรือประมาณ 3 เดือนครับพี่น้องครับ แต่ว่าปีนี้นี่ครับ สิยืดเวลาอยู่ไปอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเจอหนาวหลายระลอกเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยสิเฮ็ดให้อายุการเก็บเกี่ยวของต้นข้าวนะครับ ในพื้นที่เนาะ ขยายยืดออกไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับพี่น้องครับนี่ เฮาได้ทำการหว่านปุ๋ยหมากนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ เฮาก็ได้ทำการฉีดปุ๋ยน้ำ ฉีดฮอร์โมนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เฮายังทำการฉีดพ่นนะครับ ยาสำหรับการป้องกันเชื้อรา ป้องกันโรค แมลง และหนอนชนิดต่างๆ ด้วยนะครับพี่น้องครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่สุดนะครับ ดังนั้นนี่ เรื่องของน้ำแน่ เรื่องของปุ๋ยแน่ เรื่องของการบำรุงต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของการป้องกันโรคแมลงและก็หนอนต่างๆ นะครับ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเนาะ บ่อนว่าช่วงระยะ 2 เดือนกว่าๆ ที่ผ่านมา ดูแลอย่างดีเนาะ แต่ว่าช่วงท้ายสุดนี่บ่ได้ดูแลเท่าที่ควรนี่บ่ได้นะครับเนาะ ดังนั้นอยากให้ผลผลิตดีนะครับ ดูแลนะครับในทุกๆ ส่วนไปพร้อมกันนะครับ พี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับข้าวช่วงนี้เนาะ ในภาษาของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ เพิ่นได้เว้าจานะครับ ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ ได้รับฟังกันนะครับว่าสำหรับข้าวช่วงนี้ เพิ่นบอกว่าข้าวอยู่ในช่วงของข้าวส่วยพี่น้องครับ ข้าวส่วยนี่คือข้าวพร้อมสิในการตั้งท้องเนาะ และนอกจากนั้นยังมีคำศัพท์โบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เว้าจาให้ลูกให้หลานผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ ได้รับฟังกันนะครับว่า นอกจากช่วงอายุของข้าวที่บอกว่าช่วงข้าวส่วยแล้วนะ ยังมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เว้าจาให้ลูกหลานได้รับฟังกันนะครับ นั่นก็คือคำว่า อายุของข้าวอยู่ในช่วงของการเป็นเหล็กซีครับพี่น้องครับ ส่วนภาษาไทยน่าจะเป็นคำว่า เป็นช่วงข้าวนะครับ ที่กำลังแทงเหล็กไนนะครับเนาะ ซึ่งในต้นข้าวหรือว่ากอข้าวที่สมบูรณ์นะครับ ในบางต้นของกอเนาะ ก็ได้เห็นท้องอปอไอแปะออกมาแล้วนะครับ ซึ่งผู้เฒ่าโบราณนะครับ เพิ่นก็เลยได้เว้าจาให้ลูกหลานได้รับฟังว่าช่วงนี้เป็นช่วงข้าวกำลังส่วยเนาะ หรือว่าเป็นเหล็กซี หรือว่าเป็นเหล็กไนเนาะ เอารายละเอียดต่างๆ เป็นจั่งใดนะครับ เฮาไปเบิ่งกอกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ เฮาลงมาเบิ่งยังกอข้าวนะครับ ที่บอกว่าช่วงที่ข้าวกำลังส่วย หรือว่าข้าวกำลังเป็นเหล็กซีนี่เป็นจั่งใดแน่เนาะครับ ซึ่งตัวอย่างทั้งสองกอนี่ครับ เป็นกอที่เกิดจากการสามข้าวครับพี่น้องครับนี่ จากการที่สามข้าวใส่กีบสองกีบ ผลปรากฏว่าตอนนี้แตกกอได้ 10 กว่ากีบแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ โอ้ กอนี่ยังคักครับนี่ ได้ประมาณเกือบ 20 กีบเลยทีเดียวนะครับ มีการแตกกอดีนะครับ สำหรับไก่ทองคำ 89 เรานะครับ ซึ่งจากการสำรวจนะครับ ในการแตกกอเนาะ ใน 10 กว่ากีบนะครับ ที่แตกกอออกไป ผลปรากฏว่ามีอยู่กีบหนึ่งนะครับ ที่ใหญ่กว่าหมู่ สมบูรณ์กว่าหมู่เนาะ ตอนนี้ผลปรากฏว่านี่ ท้องอ่องป่องแอ่งแป้งแล้วครับ ก่อนหมู่แล้วครับ ส่วนกีบอื่นๆ นะครับ กำลังตามกันมาเนาะ นี่ครับ เฮามาเบิ่งกันนะครับเนาะ ว่าอยู่ในท้องนะครับ อยู่ในลำต้นนี่มีลักษณะเป็นจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ เอานะครับ เฮาฉีกเบิ่งลองเบิ่งครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ นี่ครับ มีต้นข้าวออกมานี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ นี่ครับ ต้นอ่อนออกมาเนาะครับ เอา ขออนุญาตบาดคำกันแล้วกันเนาะครับเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นกันชัดๆ นี่ครับเนาะ นี่สำหรับกีบนี่นะครับ ในกอนี่เนาะ ที่สมบูรณ์ก่อนหมู่ที่สุดนะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับ นี่ ได้ทำการออกฮวงก่อนกีบอื่นๆ นะครับ นี่ครับ เอาวางไว้ก่อนครับ เอาครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งอีกกอหนึ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้ในกอนี้ก็มีประมาณ 20 กีบครับ อุ้ย แตกกอดีปานหยังเนาะ ซึ่งใน 20 กีบนะครับ ผลปรากฏว่ามีกีบที่ตอนนี้ท้องอ่องป่องแอ่งแป้งก่อนหมู่เนาะ มีหนึ่ง มีสอง มีสามครับ ตอนนี้เนาะ เอาครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งกีบนี่ครับ ในกอนี่เนาะ ว่าสิมีลักษณะคือกันบ่นะครับ โดยวิธีการก็คือดึงออกมาเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเอาเพื่อความสะดวกนะครับ เอาจั่งมาแกะนะครับทางนี้เนาะ เอาถ่ายไปนำ เบิ่งไปนำเนาะครับ ผลปรากฏว่า โอ้ มีลักษณะคือกันเลยครับ พี่น้องครับนี่ โอ้ นี่ ออกฮวงนะครับ เอาเปาะแอะแปะอยู่ในลำต้นแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เอาต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะครับ มาเบิ่งใส่กัน นี่ครับ จึงเป็นที่ไปที่มานะครับ ของคำศัพท์ของผู้เฒ่าโบราณนะครับ เพิ่นได้เว้าจาให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ ได้รับฟังกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงข้าวกำลังส่วยครับ พี่น้องครับนี่ และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีคำศัพท์อีกคำศัพท์หนึ่งนะครับ ก็คือคำว่าข้าวกำลังแทงเหล็กซีครับ พี่น้องครับนี่ หรือว่ากำลังแทงเหล็กในเนาะครับเนาะ ซึ่งสรุปแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงข้าวกำลังรับรวงนะครับ เป็นช่วงข้าวกำลังตั้งท้องครับพี่น้องครับ ซึ่งในช่วงของการเอาหมากเอาฮวงแบบนี้นะครับ ผมถึงเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับว่า เรื่องของน้ำ เรื่องของปุ๋ย เรื่องของฮอร์โมนนะครับ เรื่องของการป้องกันโรคแมลงต่างๆ นะครับ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเนาะ เอาก็ฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ ในการสืบสานวัฒนธรรมนะครับ ประเพณี เรื่องของภาษาต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคำศัพท์นะครับ ของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณเนาะ ให้อนุรักษ์ไว้ก็แล้วกันนะครับ เอาท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับ เอาก็ฝากพี่น้องป้องปายนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ในการกดไลค์ ในการกดแชร์ ในการกดติดตามนะครับ ท่านใดที่ทำการกดติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดหมากกระแลงให้นะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้เนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผู้ข้าหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อุ้ยครับ ข้าวกำลังสวย กำลังงามเลยทีเดียวครับผม